I lost that. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม 7 เรือยอชต์จอดเรือ เอ้ย ไม่ใช่นะครับนะ ก็ยังเป็นคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับรอบนี้ผมมาพร้อมกับช่วงเวลา bonus time ในช่วงปลายๆนะ อ่ะกับการแจ้งเตือนของพ่อหนุ่มดูไบของเรานั่นเองนะครับ ความจริงผมก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วนะ คือว่าจะไม่เล่นแล้ว คือตื่นมาเล่นตอนตี 5นะครับ แล้วมาตกดำไปนะ ก็ทำให้รู้สึกเฟลนะครับ แต่ว่านี่ไง นี่ไง มันมีคนมาเล่นได้ <laughs> มันเหมือนมีคนมาลองของให้เรา แล้วเรา มันยังไงอะคันไม้คันมือนะครับนะ เราก็ต้องตามเขาไปแล้วแหละครับ <laughs> เหลืออีกไม่กี่นาทีนะ มันจะหมดแล้วนะ มาดูกันครับว่า อันนี้อะไรอะทำไมมันมืดๆ อันนี้น่าจะเป็นเกมใหม่นะครับ ทุกคนที่เข้ามา <laughs> แต่ไม่มืดตึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ย ฮะ อ่ะ ก็อย่าไปใส่ใจครับ เราจะมาจัดลูกรัก ไอ้ลูกเวนนะ นะครับ มาดูว่ามันยังจะแจกให้เราอยู่ไหมนะ อีก2 วันก็จะปิดปรับปรุงนะครับ มาดูว่ามันจะคืนกำไรหรือเปล่านะ หรือมันจะเป็นเราคนเดียวนะครับ ที่เล่นมันไม่ได้นะ ไปจัดกันครับผม จะทุนมาที่300 300 ปั่นเลยแล้วกัน
Okay.
อุ้ย เอาดิ ใจดีอย่างนี้สงสัยต้องเป็นลูกรัก สวยครับ คือตอนแรกกะว่าจะซื้อเลยนะ เชื่อดวงแรกแต่ลืมไปว่าดวงแรกใช้ไปแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อย มาเพื่อน โอ้ไป จะไปเปิดแรก สวยๆกันหน่อย อย่างนี้ดิ โอ้โห ทุกทีไม่พ้น8ยังไง สวยครับ เอาแล้ว ยังไงครับ อุ้ย ได้อยู่ครับ สวยครับ อู้หยุดหยุดหยุด ยังไงยังไง เอาดิ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ ยังไงเพื่อนอุ้ยพอยอดขมองอิ่ม นะ มาครับอีกทียังไงอุ้ย มา เมื่อความโลภเป็นเหตุนะครับยังไม่พอนะ พอ16 16นะครับ
Okay.
สวยครับหัวสิงนี่ไงจัดหัวสิงดอกแรก144ไปแล้วนะโอ้โห ให้มันได้อย่างนี้บ้าง ให้ได้แบบ หายจงหายใจนะลืมตาอ้าปาก โอ้ มาเพื่อน สวยครับดอกนี้220ต่อไหมเจเปลี่ยนเป็นวายเชื่อมยังไง10ได้แน่ๆยังไงเพื่อนอุ้ย10กับประทัด เอาแล้ว โอ้เสียดายเคนะถ้าได้นี่เปลี่ยนเป็นวายเชื่อมอีกรอบนึงนะครับ มา โอ้โห สวยครับเจ ยังไงเปลี่ยนเป็นเคเคลงไหมแต่เคไม่ลงแต่ได้เอนะ สวยครับ <laughs> สวยนะครับนะมันไม่กินมันก็สวย อย่างนั้นแหละเพื่อนต้องชมนะตอนนี้ ยังไม่ด่านะ โอ้ เดี๋ยวก่อน นะ สวยครับอย่างนี้แหละชิงฉับไหลไปยาวยังไงเพื่อนมาโอ้ยเอสวยครับอุ้ยเปลี่ยนวายแล้ว ยังไงประทัดดอกนี้สวยครับประทัดกับชิงดุ้งดิ่งดุ้งดิ่งยังไงเพื่อนต่อด้วยซองแดงนะ <laughs> เอาดิ619 บาท มาไหม ยังไงต่อสวยครับประทัดอุ้ย ตอนนี้ได้กินประทัดนะเอมาอย่างนั้นแหละ เจไหมแต่ไม่เจ แหม ยังทานเนื้ออยู่นะครับเพราะไม่เจนะโอ้โหเล่นมุกเชี่ยอะไรเนี่ย มาเพื่อนมา เดี๋ยว ยังได้เคอยู่ ยังไงต่อ10ยังมาประทัดมาไหมประทัดไม่มานะ อย่างนั้นแหละ <laughs> ทีเดียวก็เสียวได้มาเพื่อน อุ้ยเสียดายประทัดดอกนี้ อย่างนั้นแหละ ขอปลาอุ้ยแต่ได้ชิงกับเคขอปลา <laughs> โอ้ย163 บาท โอเคจบไป 1,910 บาทนะโอ้โห จัดเบ็ด10ไปเลยดิ ทรงดีอย่างนี้นะครับ ที่ผ่านมา 3-4 วันติดพ่อให้อภัยก็ได้นะ มาเพื่อน ตกลงเป็นพ่อหรือเป็นเพื่อนนะ ยังไงมา สวยครับอุ้ยฉิวเฉียด หยุดหยุด โหเกือบไป ไม่ อุ้ย เชี่ย โดนล่อซื้อหรือเปล่าวะ มาอีกทีนึง คนเรามันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ มาครับ สวยๆสวยๆไปครับ อย่างนั้นแหละงาม ไม่ ไอเวนงามไส้ ดูดิจะดำทั้ง ตลอดไปเลยหรือเปล่า ยังไง มาข้างล่างมานะ โอ้โหกุมขมับเลย ยังไงเพื่อนเฮ้ย โอ้คือถ้าปั่นอย่างนี้รู้เลย ไอ้เวน อ่ะนะมีรถหวอวิ่งผ่านด้วยนะครับ มาดูครับมาเอ้ยยังไง สวยครับอุ้ย ทำไมข้างในไม่แตกแบบนี้ ความจริงมันก็บอกว่ามันก็แตกแบบนี้แหละแต่หมุนไม่ผ่านเองนะ เอ้ย มาครับ ลุ้นหาลองลุ้นหา free spin กันนะ
Okay.
ยังไงเพื่อน โอ้โห สวยครับ ลองปั่นๆดูนะครับถ้ามัน เหลือสัก300เนาะ200-300ค่อยไปซื้อแล้วกันครับดูเชิงมันก่อนนะ เผื่อมันมีกระจิตกระใจให้เราบ้าง โอ้ ไปจัดเทอร์โบไหมครับยังไงอุ้ย เสียดายไม่อยู่ข้างในยังไง ยังไงเพื่อน สวยครับอุ้ย7 บาท โอ้ มาดิเอาสักทีเถอะ เกินไป มา อุ้ยโอ้ยเข้าจริง มา ชิดแค่ โอ้ คือถ้าจะไม่ให้อีกก็เกินไปอะนะ แต่ของฟรีนะครับมันไม่แน่นะ แต่ผมจะลองแลกหมัดดู ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะทุกคน ไป คูณ14พอ ของฟรีเราต้อง <laughs> ระวังหน่อยครับ โอ้ ยังไง เอาดี511โอ้ยเฮ้ย448โอ้959 บาทครับ
ว้าว
เฮ้ยเริ่มมีหวังขึ้นมา โอ้ ยังไงเพื่อน ยังได้อยู่สวยครับ119เอาต่อไหม มีวายเชื่อม ขอปลาข้างหน้าขอปลาได้ปลา798 บาท 1,155 บาทนะ โอ้ย โอเค ยังไง มาดิ ถ้าถึง 3,000 ก็คง พอนะครับนะ อุ้ย 2,000 โอ้ยอุ้ย 5A ต่อนะที่บอกเลยคึกคืน 2,016 บาทครับ โอเค 4,417 บาทนะครับนะ โอ้โห ยังต่อ โอเคนะครับพอนะคือไม่ต่อแล้วนะครับอันนี้คือว่าถือว่ามันให้โอกาสเรานะ โอ้โหอีแปะบอกเลยว่า เหนียวนะ ถ้าปั่นเข้ามันก็ยังแจกนะแต่ตอนนี้มันอารมณ์แปรปรวนนะครับนะ ถือว่าโชคดีไปนะครับที่มันเข้าฟรีในเบ็ด10 บาทนะไม่อย่างนั้นนี่คือ หมดรูดนะ สำหรับใครนะครับนะที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะไว้เป็นคอมเมนต์แรกข้างล่างนะครับ หรือใครที่เข้ามาดูมาชมนะครับเกิดชอบใจถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับนะ สำหรับรอบนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ